สวัสดีครับอุบลบุ๊กนะครับวันนี้ สเต็ปไล่ข้างอีกเช่นเคยนะครับแต่เป็น ตัวสูงนะครับ Highlander นะครับคันนี้ไล่ข้างเต็มเลยนะก็จะมาฝาก ผลงานนี้ไว้ด้วยนะครับกับการ modify เจ้า 1.9 คันนี้นะครับ ได้ modify อะไรไปบ้างดูนะครับ ก็ห้องเครื่องก็จะประมาณนี้เลยนะครับนี่สายไฟเดิมนะยังไม่ได้เก็บ ทำนิดๆหน่อยๆก็โล่งแล้วนะฮะ ก็เซ็ตเทอร์โบนะครับ เทอร์โบสำหรับ 1.9 นะครับพุทธคุณบอลบุ๊กนะฮะแล้วก็ จะเดินอินเตอร์นะครับ นี่เดินระบบอินเตอร์สวยๆงามๆเลยนะครับที่อู่เรานี่แวบเลยนะครับ มีโลโก้เรียบร้อยนะครับพร้อมกับระบบน้ำมันนะฮะ ระบบน้ำมันเนี่ยตัว regulate นี่คุมแรงดันนะฮะแล้วก็ตัวถัง A เนี่ยเพื่อกักน้ำมันเก็บน้ำมันไว้นะครับเพื่อที่จะให้น้ำมันเพียงพอนะฮะแล้วก็มีกรองน้ำมันโซล่าอยู่ข้างล่างนะฮะ นี่ติดตั้งกรองน้ำมันโซล่าให้เรียบร้อยนะฮะพร้อมกับมีปั๊มติ๊กนะฮะ ปั๊มติ๊กแรงดันนะฮะ ทำปั๊มนะครับปั๊มตัวนี้สร้างแรงดันนี่ปั๊มจะอยู่ข้างล่างนี่เลยนะครับข้างหลังนี้ครับปั๊ม 1.9 นะครับได้โมปั๊มไปเรียบร้อยนะครับโมยกลูกนะครับแบบจบๆก็ พัดลมไฟฟ้านะฮะพัดลมปีเนียมนะฮะ ลดภาระเครื่องยนต์นะฮะ มีแคมนะแคมคู่คันนี้พร้อมกับแก้วาล์ว แคมซิ่งคู่แล้วก็ หัวฉีดซิ่ง นะครับ คร่าวๆเครื่องยนต์ก็จะมีประมาณนี้ ภายในก็จะ ระบบอิเล็กทรอนิกส์นะฮะก็จะเป็นการ remap คู่กับกล่องพ่วง ECU Shop นะฮะสอง คู่กันสุดจริงพุทธคุณบอลบุ๊กนะฮะ จูน by การบุ๊กนะฮะ ก็ ช่วงล่างก็จะพาไปชมหน่อย อันนี้ได้เซตช่วงล่างกับเราด้วยนะฮะให้ทางอู่เราได้ เซตช่วงล่างไปด้วยนะครับดู รถรอบคัน นี่ เป็นตัวสูงครับ ยางก็เป็นเบอร์255นะครับ ยางในตก ล้อแม็ก P37 นะฮะ นี่ฮะช่วงล่าง โช้คอัพโปรพลัสนะฮะพร้อมกับ A-arm MSR นะฮะ นี่ไทเทเนียมนะฮะช่วงล่าง นี่เราหล่อกันไป ท่อก็หน้าเพลานะครับออกหน้าเพลาท่อ โอเคไปกันดีกว่า ไล่ข้างเต็มระบบนะฮะ อันนี้ไว้ขับใช้งานนะฮะ รถจากกทมนะฮะ ครับ หมายไปที่200แล้วฮะ เดิน4ครับไปเดิน6ครับ220 203ครับ จมนะฮะ รันเดียวชัดเจนเลยครับ จมไวๆครับขึ้นไวๆขึ้นแรงๆเลยฮะท้ายเดินนะครับท้ายพายุฮะ ไม่ต้องห่วงครับ ขึ้นเร็วมากเลยครับ 1.9 เนี่ย เซตดีๆฮะ เพราะถ้าเซตไม่ดีเนี่ยยานเลยครับเกียร์4เกียร์5เกียร์6ไม่ต้องไปต่อเลยไปไม่ได้ครับ แต่อันนี้ รับทุกเกียร์ครับคมทุกเกียร์ฮะคมทุกดอกเลยนะ บอกก่อนว่าคันนี้สมบูรณ์มากเลยนะครับ ไล่แบบจบๆให้นะเอา รถมาได้จอดทำแล้วก็ กลับเอาไปขับอย่างเดียวฮะดูแลเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เช็คน้ำหม้อน้ำอย่าให้ขาดแค่นั้นนะฮะ ดูแลรักษารถบำรุงรถไว้ ขับสนุกมากเลยครับ ครับช้าติดมาช้าติดมาฮะ ไม่มีรอรอบครับ เดินเลยฮะ รถไหลก็เบิ้ลได้นะฮะ นะครับ ผมก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจนำรถมาไล่ข้างโทรนัดคิวได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยว วิ่งให้ดูภายนอกอีกรอบหนึ่งแค่นั้นนะครับ ก็ขอตัว ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ